สวัสดีจ้า มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศเด้อค่ะ กินอยู่หน้าบ้านเด้อพี่น้อง ได้กุ้งสะดุ้งสดๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆจ้า มากินมาแซ่บกับสาวจริญญาพาเพลินเด้อพี่น้อง มากินกุ้งสะดุ้ง น้ำจิ้มกะตำเองอีกแล้ว นี่นะคะ สูตรเด็ดจ้า อืมพี่น้องเหนียวตุยๆ มากินนำกันจ้า อืมน้ำลายแตกแล้วเบิ่งแหน่ อืม มื้อนี้ผักแกล้มก็มี ฟิเล่ คือเก่าแล้วก็ต้นอ่อนทานตะวันเด้อจ้ะ อืม นุ่มโลด อืม พี่น้องได้หยังกิน เอามาแชร์แหน่เด้อจ้า เอามากินอ่างแหน่ อืมรสเด็ดแซ่บ ผักก็กรอบกรอบ ยามกลางเว็นในบ้านแมงวีแมงวันก็หลายเนาะค่ะ เป็นธรรมดา อืมให้พี่น้องเบิ่ง แซ่บ เนื้อเด้งๆ ทำความสะอาดออกดีๆ ล้างออกดีๆ สะดุ้งน้ำร้อน แล้วก็มาน็อกน้ำเย็น หวานกรอบแฮงพี่น้อง แซ่บหลาย อืม ได้ยินเสียงรถแน่เด้อจ้า บ้านติดถนน กินอยู่หน้าบ้าน อืม แซ่บ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บจริงๆ อืม ยามกลางเว็นบ้านเฮาก็ อากาศร้อนแหน่จักหน่อย พี่น้อง แดดออก